แม่กิ่งให้ดูความน่ารักของพี่น้องเขาค่ะ ทองเติมกับทองเต็มเวลาเขานอน นอนกันสองพี่น้องน่ารักมากมายเลยลูก น้องนอนซุกอกพี่ใช่ไหม ทองเต็มนอนซุกอกพี่ทองเติมใช่ไหมลูก เด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยลูกแม่ทองเพิ่ม น่ารักมากมายเลยลูกแม่เอ้ย เนี่ยค่ะ แม่กิ่งพามาดูลีลาการนอนของลูกๆบ้านนี้ เวลานอนรักกันมากมายแค่ไหนดูค่ะ เท้าเกยคางกัน นอนเท้าเสยคางกันไว้ใช่ไหมเราอะ ทองเติมกับทองเต็มค่ะ สองพี่น้องรักกันมากมายเวลานอน ส่วนคนนี้ล่ะลูก คนนี้ก็นอนโดดเดี่ยว แม่กิ่งให้ดูทองหยดค่ะ เห็นอาหารแม่กำไรทองยังไม่ได้กิน ของตัวเองกินเสร็จไปแล้วกินเยอะด้วย เห็นของใครที่ยังไม่ได้กินเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะคอยปีน พอดีแม่กิ่งเอาแม่กำไรทองเข้าในกรง พอดีเขาเพิ่งจะไปเล่นสวนหย่อมกลับมา เข้าในกรงเพราะว่าปล่อยทองหยิบออกมา เขาเห็นมีอาหารเขาจะวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ วนป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน เดี๋ยวกระโดดปีน เดี๋ยวกระโดดปีน จริงๆน้องกินเยอะแล้วนะคะ กินเยอะมากๆกว่าทุกคนเขา แต่น้องก็เหมือนกินเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ แต่แม่กิ่งก็จะไม่ตามใจน้องค่ะ คือจะไม่ให้น้องกิน จะไม่ให้น้องกินมากจนเกินไป เพราะว่าปกติซองเขาจะกินกันแค่ แบ่งๆกันกิน ซองหนึ่ง แต่นี่เขากินคนเดียว2ซองเลยค่ะ กินขนาดนี้แล้ว คงให้กินมากกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่ดีกับตัวน้อง นะลูกนะ แม่รักหนูนะลูก แม่รักหนูแม่เลยไม่ตามใจปากหนูนะลูก รู้ไหม รู้ไหมลูก แต่เดี๋ยวก็คงจะได้กินนะคะ แต่ว่าถึงจะทิ้งช่วงให้ก่อน เพราะถ้ากินต่อเนื่องกันเลย เยอะๆมันจะไม่ดี รู้ไหมทองหยด แม่รักหนูนะลูก หนูกินเยอะกว่าใครเขานะลูก รู้ไหม หนูต้องเพลาๆหน่อยนะลูกฮะ ให้แม่กำไรทองเขากินก่อน เดี๋ยวแม่กำไรทองเขากินเหลือแล้วหนูให้กินนะลูกนะ นะหนูค่อยเก็บชามทีหลังนะลูก ปั่นป่วนวุ่นวาย นะลูกนะ แม่ทองเพิ่มอ่ะกระโดดแค่นี้กระโดดไม่ข้ามนะลูกนะสู้หนูก็ไม่ได้เลย แม่ทองเพิ่มกระโดดจากตู้เย็นไปที่กรงกระโดดไม่ข้ามค่ะ สงสัยหนักพุง เนี่ยค่ะ ใช่ไหมสงสัยหนักพุงใช่ไหมลูกทองเพิ่มน่ะ สู้หนูไม่ได้นะลูกนะกระโดดไปได้ทั่วเลย แล้วกระโดดปีนไปปีนมาแม่กิ่งจะเล่าให้ฟังกระโดดปีนไปปีนมาเมื่อเช้าทองหยด หางติดกรง ปกติคนอื่นเขาจะหางยาวๆเรียวๆใช่ไหมคะแต่ของทองหยดน้องเขาจะหาง เป็นพุ่ม หางติดกรงร้องใหญ่เลยค่ะเอาออกไม่ได้ แม่ก็เลยต้องช่วยใช่ไหมลูกฮะ หนูหางเป็นพุ่มหนูไม่ได้หางหนูลืมตัวไปแม่ หนูลืมตัวไปว่าหางหนูมันเป็นพุ่ม มันไม่ได้หางเรียวอย่างพี่ๆเขา สาวน้อยของเรา เดี๋ยวแม่ให้กินลูก เดี๋ยวให้กินนะเดี๋ยวให้ไอ้ที่กินเข้าไปให้มันย่อยก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวที่กินเข้าไปให้มันย่อยก่อนนะเดี๋ยวหนูค่อยกิน พอดีแม่ต้มไก่ให้ทองซับแม่ก็จะแบ่งมาให้ข้างหลังด้วยแล้วก็แบ่งมาให้ข้างในด้วยแล้วก็ให้แม่กำไรทองด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ สาวน้อยอดทนหน่อยนะลูกเดี๋ยวก็ได้กินนะ นะลูกนะ คนเก่งของแม่เนี่ย ความน่ารักมีมากมายค่ะ สำหรับเด็กน้อยคนนี้ ท่านใดรักและเมตตาทองหยดสนับสนุนมาอาหารมาให้น้องได้นะคะ น้องเป็นเด็กที่กินเก่งมากมายเลยค่ะ บ้านเราครอบครัวตระกูลทองน้อมรับ ผู้ใหญ่ใจบุญที่เมตตาสนับสนุนอาหารให้เด็กๆค่ะ เพราะเด็กๆที่บ้านแม่กิ่งมีแต่วัยยังไม่ถึงปีทั้งนั้นเลยค่ะ มีถึงปีก็น่าจะมีแค่แม่ทองมากับแม่กำไรทองแล้วก็แม่ทองเพิ่มก็น่าจะยังไม่ถึง นอกนั้นยังไม่ถึงปีก็เลยเป็นกลุ่มที่กินเก่งค่ะ โดยเฉพาะรุ่นเล็กของเราเนี่ยค่ะ รุ่นเล็กของเราที่4 เดือน 5 เดือนเนี่ยค่ะกินเก่งมาก เมตตาสนับสนุนอาหารให้ทองหยดได้นะคะนะลูกนะ ความน่ารักของนางมีมากมายค่ะ